สวัสดีค่ะ วันนี้ เราจะมาทำลาบกันนะคะ อันนี้คือเราจะต้มใส่เราจะใส่ไส้กับใส่หมูสับนะคะ เราจะทำลาบแบบใส่ไส้กับใส่หมูสับแค่นี้นะคะ
ล้างทำความสะอาด
เราล้างทำความสะอาดไส้ของเราให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็นำมาต้มนะคะ ใส่ใบมะกรูดเพื่อให้มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ นี่นะคะ เราจะเตรียมของกันแล้วนะคะ แล้วเราก็ไปดูอย่างอื่นกันเลยนะคะ ว่าเรามีอะไรกันอีกนะคะ นี่นะคะ และนี่ก็จะเป็นเครื่องของเรานะคะ พริก หอมกระเทียมนะคะ อันนี้เรานำมาล้างก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเอาขึ้น พักไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ แล้วเราก็จะมาทำการหั่น พวกเขากันนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ เครื่องลาบของเรานะคะ เราก็ทำไว้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะหั่นไว้แล้วนะคะ นี่นะคะ มีอันนี้ อันนี้ก็จะเป็น พริกกระเทียมหอมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวคั่วของเรานะคะ และนี่ก็จะเป็น เป็นอะไรอะ เป็นผัก ผักอะไรวะ <laughs> เป็นหอมเปรย์นะคะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็น ผักชีฝรั่งกับต้นหอมนะคะ อันนี้มะนาวนะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะ ต้มน้ำนะคะ แล้วเราก็จะมาทำการรวนหมูกันนะคะ
น้ำนิดนึง
ใส่น้ำไปนิดนึงนะคะ
พอหมูบดติด
พอหมูไม่ติดหม้อนะจ๊ะ นี่นะคะ เราก็จะใส่หมูสับของเราลงไปนะคะ หรือว่าหมูบดของเราก็ได้นะคะ ใส่ไปเลยจ้า รอจนกว่าหมูของเราจะสุกนะคะ นี่นะคะ พอหมูเราสุกเราก็ นำไปเตรียมเครื่องทำลาบกันเลยจ้า นี่นะคะ เราเอาหมูขึ้นจากไฟเราแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไส้ลงไปนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่เครื่องของเรานะคะ
เรากินเผ็ด เราใส่พริกผงแล้วนะเราใส่พริกป่นนะเพราะว่าเรากินเผ็ดด้วย
เราชอบกินแบบเผ็ดๆนะคะ เราใส่พริกป่นลงไปขนาดนี้เลยนะคะ เราก็ใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะ ตามชอบนะคะ
หมูป่าโอ้ย
เราก็จะใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ตามด้วยผงชูรสนะจ๊ะ บีบมะนาวค่ะ เราใช้เป็นมะนาวสดนะคะ จะได้ความหอมของมะนาวนะคะ หอมเข้มข้นยิ่งกว่าเดิม แล้วก็ใส่พริก หอมกระเทียมลงไปนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ หอมมะนาวมากเลยนะคะ เราทำแบบง่ายๆนะคะ
บ้านนี้จะรสจัดจ้าน
ชอบกินแบบจัดจ้านนะจ๊ะ ใครกินเผ็ดไม่ได้ก็ใส่พริกน้อยๆนะจ๊ะ
ปลาสักหน่อย โอเค
เสร็จแล้วนะจ๊ะ แล้วก็เราก็เอาอันนี้เลยนะจ๊ะ ต้นหอมกับผักชีฝรั่งนะจ๊ะ โปะลงไปเลยจ้ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ
หอมข้าวคั่ว
หอมข้าวคั่วหอมน้ำมะนาวมากเลยจ้ะ
โอเค
เสร็จแล้วนะจ๊ะ
เด็กง่ายๆไม่ต้องออกไปข้างนอกมากมายเพราะว่าซื้อของมาเก็บไว้แล้ว
ง่ายๆจ้ะ อืม เดี๋ยวรอดูตอนตักใส่จานนะจ๊ะ เราก็จะมาตักใส่จานกันเลยนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ อื้อหือ เด็ดเด็ดเผ็ดเผ็ดเลยจ้า สีแดงแดง อื้อหือ
ถอดออกมันนี่ก็เอาขายเลยเพราะมันไม่ได้ใส่
อืม
ที่เขาช่วยที่เขากันได้บอกทุกคน ที่ของคน เห็นบ่
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ลาบของเรานะจ๊ะ ลาบหมูใส่ไส้ของเรานะจ๊ะ พร้อมผักเคียงนะจ๊ะ แครอทกับใบโหระพาของเรานะจ๊ะ หอมๆยั่วๆเลยจ้า
ก่อน
อื้อหือ น่ากินไหมล่ะ ดูพริกเป็นลูก